เราต้องรีบไปขอโทษคุณหนูสุนเร็วเข้า ไม่มีประโยชน์ ถึงไปตอนนี้ก็มีแต่จะหาที่ตาย เอ๊ะลูกพี่จัวพวกเราควรทำอย่างไรดีขอรับ หวินไห่ เจ้าไม่เรียกข้าว่าเจ้าคนรับใช้แล้วหรือ ลูกพี่จั่วมีบุญคุณที่ช่วยชีวิตข้ากับพี่สาว เป็นดั่งผู้ให้ชีวิตของข้า จากนี้ไปท่านก็คือพ่อแม่คนที่สองของข้า พี่ชายแท้ๆของข้า พี่เขยของข้า ขอท่านช่วยพวกเราอีกครั้งด้วยเถอะ อุ้ยน่ายหุบปากอย่าพูดสีสัวนะ ในเมืองเฟิงหลิงมีคนของสกุลใหญ่อีกไหม มีตำหนักเชียนหลงสกุลพิสูจน์สมบัติอันดับหนึ่งใน7สกุลใหญ่ร่ำรวยเป็นระดับต้นๆของจักรวรรดิน่ะ ดีล่ะ อย่างนั้นพวกเราไปที่โรงเตี๊ยมก่อน พรุ่งนี้เราจะไปตำหนักเชียงหลงกัน พวกเราไปตำหนักเชียงหลงทำไมหรือ หาพันธมิตร เอ๊ะ อะไรนะ ชั้นลมปราระดับสูงสุด สมกับเป็นเจ็ดสกุลใหญ่ใต้นภา แม้แต่คนเฝ้าประตูก็ยังเก่งขนาดนี้ หยุดก่อน พื้นที่ตำหนักเชียงหลงกล้าดีอย่างไรเจ้าถึงมาบุกรุกที่นี่นะฮะ รบกวนส่งข่าวให้ที คุณหนูสกุลหลัวแห่งบ้านกุยอิน หลัวอีซางขอเข้าพบผู้ดูแลที่นี่ โหเจอครั้งแรกโอหังขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มองแม้แต่หน้าของพวกข้าด้วยซ้ำสกุลหลัวหรือ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ผู้ดูแลไม่พบคนไร้ชื่อแบบนี้หรอก ZHUO FAN พบหรือไม่เป็นเรื่องของนายเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่คนรับใช้อย่างพวกเจ้าจะมาตัดสินใจแทน เจ้าว่ายังไงนะ ฮะ ที่แท้เจ็ดสกุลใหญ่ใต้นภาก็ต้อนรับแขกกันอย่างนี้เองสินะ ไม่เหมือนที่ล่ำลือกันเลยนี่ พอแค่นั้นแหละ เฮ้ คุณหนูมีคนมารบกวนขอรับ เจ้า เมื่อครู่ข้าได้ยินจากข้างในมาหมดแล้ว พวกเจ้าเป็นฝ่ายผิดนะ ผู้มาเยือนล้วนเป็นแขก จะมาเสียมารยาทไม่ได้ ขอรับคุณหนู คุณชาย พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะ นึกไม่ถึงเลยว่าคุณหนูจะเป็นคนของตำหนักเชียงหลงนะเนี่ย น่านับถือจริงๆ ข้าน้อยหลงขุยทำงานดูแลเรื่องจิปาถะในตำหนักเชียงหลงเท่านั้น ไม่ทราบว่าคุณชายมีธุระอะไรหรือ ไม่ขอปิดบังเลยนะ ข้าน้อยพ่อบ้านสกุลหลัว ZHUO FAN ด้วยที่บ้านตกระกำลำบาก ได้ข่าวว่าตำหนักเชียงหลงเป็นตระกูลพิสูจน์สมบัติอันดับหนึ่งของจักรวรรดิเทียนอี จึงตามคุณหนูมาเพื่อค้าขายสมบัติประจำตระกูลน่ะ สมบัติที่คุณชายจะขายข้าน้อยจะต้องขอดูเสียหน่อย เชิญข้างในเลย คนเมื่อกี้เป็นเพื่อนของคุณหนูหรือ ไม่จริงหรอกคุณหนูจะไปมีเพื่อนจนๆแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ คงคบหาลองดูประสบการณ์ละมั้ง ฮะพอคุณหนูไม่ถูกใจสมบัติที่พวกเขาเอาออกมาเมื่อไหร่ก็คงถูกไล่ออกมาเองแหละ ถึงตอนนั้นล่ะก็ <laughs> จะต้องสั่งสอนคนพวกนี้หน่อยโดยเฉพาะไอคนโอหังที่ชื่อ ZHUO FAN นั่นน่ะ ดูจนขนาดนั้นคงเอาหยกดำๆสักก้อนมาก็ได้ก็บุญแล้วเหรอมั้ง <laughs> ไม่ทราบว่าคุณชายมีสมบัติอะไรเอาออกมาให้ข้าน้อยชื่นชมด้วยสิ แม่นางผู้นี้ดูเหมือนไม่รู้เรื่องราวแต่จริงๆแล้วกลับฉลาดยิ่งนักเรื่องเมื่อกี้เป็นการทดสอบของหล่อนจะได้รู้วิธีการเจรจาค้าขายกับพวกเราถึงแม่นางผู้นี้จะฉลาดหลักแหลมแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าข้าก็ยังอ่อนหัดนัก เฮ้ นี่คือไม่ผิดแน่ นี่ไม่ใช่ภาพที่ ZHUO FAN วาดเล่นเมื่อคืนเหรอทำไมนางถึงทำหน้าเหมือนได้ของล้ำค่าอย่างนั้นเลยล่ะ เฮ้ย คุณชาย ZHUO FAN พวกท่านอยากขายเท่าไหร่ล่ะ คุณหนูหลงเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านเสนอราคามาเถอะ 200,000 ศิลาทิพย์เป็นอย่างไรฮะอะไรนะ200,000งั้นเหรอ 200,000 <laughs> คุณหนูหลงท่านเห็นพวกข้าเป็นยาจกหรือไงฮะข้าไม่ขายเฮ้ ในเมื่อคุณหนูหลงไม่จริงใจแบบนี้การค้าขายครั้งนี้ก็ถือว่ายกเลิกเถอะ คุณชายจัวแค่ผังค่ายกลระดับหนึ่ง200,000นี่ไม่น้อยแล้วนะอีกอย่างนี่ก็เป็นแบบวาดไม่ใช่แผ่นหยกค่าให้200,000ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว <laughs> คุณหนูหลงข้าเรียนมาน้อยท่านอย่าหลอกข้าคืนผังข้ามาซะครั้งนี้ถือว่าข้ายอมขาดทุนก็ได้300,000แล้ว คุณหนูหลงท่านก็ยังไม่จริงใจเหมือนเดิมนะบังอาจนัก ภาพวาดในนี้เป็นผังค่ายกลระดับหนึ่งก็จริงแต่ค่ายกลหลายจุดในภาพแม้แต่ข้าก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าอย่างไรต่อให้ต้องขาดทุนข้าก็ต้องเอาผังนี้มาให้ได้ ไอ้เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์ชะมัดจับจุดข้าได้ไม่ยอมปล่อยเลย ระดับหนึ่ง200,000นี่ไม่น้อยแล้วนะอีกอย่างนี่ก็เป็นแบบวาดไม่ใช่แผ่นหยกข้าให้200,000ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว <laughs> คุณหนูหลงข้าเรียนมาน้อยท่านอย่าหลอกข้าคืนผังข้ามาซะครั้งนี้ถือว่าข้ายอมขาดทุนก็ได้300,000แล้ว คุณหนูหลงท่านก็ยังไม่จริงใจเหมือนเดิมนะบังอาจนัก ภาพวาดในนี้เป็นผังค่ายกลระดับหนึ่งก็จริงแต่ค่ายกลหลายจุดในภาพแม้แต่ข้าก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าอย่างไรต่อให้ต้องขาดทุนข้าก็ต้องเอาผังนี้มาให้ได้ ไอ้เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์ชะมัดจับจุดข้าได้ไม่ยอมปล่อยเลยไม่ขายแล้วคืนมาเร็วเข้า คุณหนูหลัวผังนี้อย่างมากก็ขายได้แค่300,000อีกอย่างทั่วทั้งจักรวรรดิเทียนอีมีแค่ตำหนักเชียนหลงที่สามารถรับผังนี้ได้เจ้าไปที่อื่นไม่มีทางขายราคานี้ได้แน่ มีทางล่ะคุณหนูหลัวท่านกับตำหนักเชียงหลงทำการค้าขายใหญ่กันเช่นนี้อย่างไรต้องกลายเป็นแขกคนสำคัญของเราในภายภาคหน้าแน่ แขกคนสำคัญ อย่างนี้ก็มีที่พึ่งแล้วสิ ZHUO FAN ถ้าอย่างนั้นหุบปาก คุณหนูหลงข้าเป็นพ่อบ้านสกุลหลัวเรื่องราวในบ้านข้าจะเป็นคนดูแลเองโปรดคืนผังมาให้ข้าด้วยเฮ้ยน่าเสียดายนะคุณชาย ZHUO FAN ที่ท่านขอนั้นมากเกินไปพวกเราไม่สามารถให้ได้จริงแต่ว่าในนามของตำหนักเชียนหลงข้าขอรับประกันเลยว่าผังค่ายกลระดับหนึ่งนี่มากสุดก็แค่300,000ศิลาทิพย์ ขออภัยเมื่อคู่ข้าก็คิดว่าแต่คุณหนูตั้งใจจะหลอกพวกข้า ข้าไม่นึกเลยว่าคุณหนูจะไม่รู้จักจริงๆน่ะ ไม่ทราบว่าที่นี่ยังมีอาจารย์พิสูจน์ท่านอื่นอีกไหม ฮะ อะไรนะ ไม่รู้จักเหรอ คุณชาย ZHUO FAN แม้สายตาของท่านจะเฉียบคม แต่อย่ามาอวดดีกับข้านะ ไม่ทราบว่ายังมีอาจารย์พิสูจน์ท่านอื่นอีกไหม โอเค ได้ เจ้ารอก่อน พวกเราไปมีเรื่องกับตำหนักเชียนหลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย หลงจิ๋วมังกรตาเดียว ฮะเขาก็คือผู้ดูแลใหญ่ของตำหนักเชียงหลงเขตเมืองเฟิงหลิง หัวหน้านักพิสูจน์สมบัติ หลงจิ๋วมังกรตาเดียว สมกับเป็นตำหนักเชียนหลง มียอดฝีมือขนาดนี้อยู่ด้วยแฮะ ความสามารถของคนคนนี้เมื่อเทียบกับเจ้าไฉหลงต่างกันลิบลับเลย ความสามารถต่างกันมาก ข้าในตอนนี้มองระดับของเขาไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว คุณหนูหลัวสินะ ท่านจิ๋ว เจ้าคือพ่อบ้านคนใหม่สกุลหลัว ใช่แล้ว ดีล่ะ ขอแค่ไม่ใช่เจ้าแก่ซุนนั่น ใครเป็นพ่อบ้านก็ดีทั้งนั้นแหละ ได้ข่าวว่าเจ้าไม่เชื่อใจในการพิสูจน์ของเสี่ยวขุยหรือ ใช่ <laughs> แม้ว่าเสี่ยวขุยจะยังขาดประสบการณ์ แต่สายตาเฉียบแหลมมากเลยนะ ที่นางบอกก็คงไม่ผิดไปหรอก แต่ในเมื่อเจ้าไม่เชื่อ ก็ให้ตาแก่ตาเดียวอย่างข้าดูหน่อยละกัน เชิญเลย หืม อุ้ยตายไว้ตาเถน